กรรชัยโพสต์เดือดเด็ก 16 ชนคนตาย กลับได้เป็นนักเทนนิสทีมชาติ เดือดสนั่นโลกออนไลน์ เมื่อแฮชแท็กเด็ก 16 ฝ่าไฟแดงชนคนตาย กลับมาขึ้นเทรนด์ทวิตเตอร์อีกครั้ง หลังทราบว่าเยาวชนผู้ก่อเหตุได้โพสต์ภาพผ่าน IG Story ผ่านการคัดเลือกเป็นนักกีฬาเทนนิส เยาวชนทีมชาติไทย รุ่นอายุไม่เกิน 16 ปี งานนี้เกิดกระแสวิพากษ์วิจารณ์สนั่น สังคมกังขาไม่เห็นด้วยที่สมาคมเทนนิสยังให้โอกาสผู้ต้องหาที่ยังไม่ได้ชดใช้ความผิดเป็นนักกีฬาทีมชาติ ด้านพิธีกรหนุ่มกรรชัยก็ได้แชร์ประเด็นดังกล่าว พร้อมแสดงความคิดเห็นว่าจะมีน้ำใจนักกีฬาได้ยังไงวะ ในเมื่อน้ำใจของความเป็นคนยังไม่มี ได้ข่าวว่าเจอหน้าพ่อแม่คนตาย มึงยังไม่ไหว้เขาเลย ขณะที่ชาวเน็ตต่างคอมเมนต์ไปในทางเดียวกันว่าบ่งบอกถึงตรรกะความคิดและจริยธรรมขององค์กรที่รับเข้าไปด้วยนะคะแบบนี้ใช่ที่มีความสามารถแต่จิตสำนึกผิดชอบชั่วดีไม่มีเลย ควรหรือที่จะยกย่องสนับสนุนและชื่นชมคนแบบนี้ บางทีก็แอบคิดว่าพ่อแม่คนก่อเหตุไม่สอนเรื่องผิดชอบชั่วดีกับลูกบ้างหรือเปล่านะ โคตรแย่กับข่าวนี้ครับ มันบ่งบอกว่าสมาคมมองข้ามไปอย่างสิ้นเชิง ถ้าชดใช้ไปแล้ว รับผลกรรมไปแล้ว ก็อีกอย่างนะครับ จะมาพูดว่าลูกคุณยังเด็กอนาคตไกล คนที่ลูกชนเขาก็มีพ่อแม่มีอนาคต วาดฝันจะดูแลพ่อแม่ให้สุขสบาย ไม่ควรมีที่ยืน คนแบบนี้ชนเขาออกมาขอโทษดวงวิญญาณหรือทางครอบครัวเขาก่อนไหม